นะครับในช่างที่ส่งไปแล้วก็มีติดๆไปอะไรไปก็จะต่อว่ากันเด้อโดนนงโดนหน้าก็เปื่อยเบื้องแหละครับแต่ว่าผมก็มีแถมให้ดอกนะไม่ใช่ไม่มี 3,000 ก้อนต่อ1พาเลทนี่ผมแถมไปให้30 ก้อนนะครับกันแตกกันหัก แถมไปให้ครบอ๋อรถโอ่งรถโอ่งใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว ขอแซงจังนิดเดี๋ยวพี่น้องเลยเดี๋ยว โอ้ยแกกลับไปยังรถขายโอ่งจริงๆเนาะแม่คักเนาะเอาทำมาหากินกันไปครับไม่ว่ากันเนาะอันนี้ ไอ้ผมก็มัวแต่อัดคลิปเนาะอย่างว่าพอนะครับผมก็มีแถมไปให้นะครับ ก็คือ30 ก้อนต่อ1พาเลทนะครับ30 ก้อนต่อ1พาเลทแถมกันแตกกันหักไปให้เรียบร้อยเลยในพาเลทไม่ต้องกลัวนะครับคือท่านจะได้สินค้านี่จำนวนเต็ม 3,000 ก้อนเลยผมคิดกระตังแค่ 3,000 ก้อนเดี๋ยวผมไม่ได้เอา3นั่นคือของแถมผมแถมให้ไปแบบจุกๆเลยครับ30 ก้อนนี่หลายนะครับอิฐนี่พาเลทหนึ่งมันไม่แตกถึงนะครับ30 ก้อนแต่ท่านจะเสียเงินแค่ 3,000 ก้อนเท่านั้นเองแต่อีก30 ก้อนถือว่าท่านเป็นกำไรของท่านไปแต่ถามว่าไอ้ที่มันหักนะหักก็เอาไปต่อได้ครับไปต่อมันยังไงช่างเขาก็ต้องหักอยู่แล้วครับเพราะว่าการเริ่มต้นการก่ออิฐก็ต้องหักครึ่งก่อนไปจบท้ายก็ต้องหักครึ่งครับยังไงก็ช่างเขาก็ต้องหักอยู่แล้วแต่ ไอ้ที่หักน่ะมันก็ไม่มีผลเสียอะไรครับแต่ถ้ามันแตกนะครับ อิฐมันแตกกับอิฐมันหักเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับแตกนี่คือแตกมันมุนเลยนะครับแต่อิฐหักเนี่ยมันหักครึ่ง นะครับคือถ้าหักครึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยมันจะใช้ได้หมดทุกก้อนเลยครับมันจะเอาไปก่อได้หมดทุกก้อนผมไม่สังเกตนะครับนะหน้างานแต่ละหน้างานส่วนมากถ้าคนงานไม่ขับรถเหยียบหรือว่าไม่ไปทำอะไรมันไม่มีเสียเลยนะครับอิฐทั้งเลททั้งเลทนะครับเอาไปใช้ได้หมดถ้าคนงานไม่ใช่ทำแรงไปขนไปแล้วก็ไปโยนโคมคลามถ้าเรื่องไปเหยียบไปอะไรนะครับ ไม่มีเสียแล้วครับจริงๆไม่มีเสียเลยครับโดนฝนโดนน้ำบางทีก็เปื่อยน้อยครับไม่ช่วยเสียหายเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นถ้าคนทำครับ ถอยรถเหยียบบ้าง แต่ว่าผมก็แถมไปให้แล้วนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับเด้อคนที่สั่งยึดไปผมแถมไปให้แล้วแถมไปให้ครบเลย 3,000 ก็30 ก้อน นะครับไม่มียัดใส่ไม่มีโกงไม่มี วางแบนวางนอนไม่มีนะครับ สังเกตดูได้ของผมไม่มีวางนอนไม่มีวางแบนครับไอคนที่วางแบนเนี่ยมันมานะช่างมานะวางจริงๆนะครับหลักการทำอิฐเนี่ยครับเขาไม่วางนอนนะครับการแพ็คไปนะครับคนที่วางนอนเนี่ยคนมันมานะขันมันมานะขันแต่ เหตุผลอะไรผมก็ไม่รู้นะอันนั้นเขา วางแบนเพื่ออะไรนะอันนั้นไปศึกษาเอานะครับนะ ไปเอาพูดออกสื่อเดี๋ยวเขาฟันหัวเอานะครับนะ ไม่รู้เขาวางแบนเพื่ออะไรนะครับก็ศึกษาให้ดีของถูก ไม่มีอยู่ในโลกนะครับของดีและถูกไม่มีนะครับไม่มีอยู่ในโลกนี้นะครับของดีของถูก ไม่มีครับ มันมีแต่ของยัดใส่ครับ <coughs> เห็นไหมในโชคโลกโซเชียลใน Facebook ขนาดเล็กมันยังโกงได้ครับมันยังหลอกได้มันเอาเล็กปลอมมา ผสมมาขายให้นะครับเห็นไหมเล็กเซนนะครับคือกันครับทุกวงการมีการโกงมีการยัดทรงยัดใส่กันทุกอย่างครับแต่ผมบอกได้เลยผมการันตีได้เลยนะครับ ว่าของผมนี่ตรงตามจำนวนครบถ้วน ทุกจำนวนครับไม่ต้องกลัวแต่มองฉันนะครับตกใจนะอ่ะ แล้วก็อาชีพคาดาครับ ครบตามจำนวนทุกก้อนนะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะขาดไม่ต้องกลัวจะ ไม่ครบนะครับ ของผมไม่มีจะใส่เช็คดูได้เลยครับท่านใดที่เอาอิฐผมไปสั่งอิฐผมไปเวลาลูกน้องแกใช่เข้าไปดูเลยครับว่ามันมีนอนไหมมันมีวางแบนไหมมันมีขวางอยู่ข้างในไหม นะครับมันถ้ามันมีขวางมีนอนอยู่ข้างในนะครับมันแสดงว่าไม่ใช่แล้วครับ มันนั่นเขาเรียกกลแหละครับกลมันเป็นกลแหละครับเล่นมายากลกันแหละคนที่ โรงยิดไหนที่ว่าทำแบบนั้นอย่าหาทำนะครับเด้อ คือถ้าไม่พอใจก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมบอกความจริงเนาะ ตามความจริงผมไม่ได้ว่าท่านมีจิตใจไม่ดีนะครับ แต่ท่านอาจจะทำไปในบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำมาหากินผมก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่าอย่าหาทำครับ คนที่เขาซื้อเขาเอาเงินซื้อครับ นะ เขาลำบากครับกว่าเขาจะหาเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ ขายให้มันตรงไปตรงมาครับขายถูกขายแพงผมไม่ว่าครับ แต่ขอให้ขายตรงไปตรงมานะครับผมขายตรงไปตรงมาผมขายแพงนิดนึง นะครับลูกค้าบางคนไม่เข้าใจนะครับเนี่ย จะเล่าสู่กันฟังเอ๊ะทำไมเจ้านั้นถูกกว่าทำไมเจ้านี่ถูกกว่า คือธรรมชาติครับถ้าท่านเป็นคนขายหรือท่านเป็นคนขายของท่านจะเข้าใจถ้าตลาด การกลไกการตลาดนะ มันสามารถ ห้ำหั่นกันได้ทุกอย่างครับทุกอย่างคนไหนอยู่ได้คนไหนอยู่ไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับมันไม่เหมือนของในเซเว่นครับไปยิบปั๊บไปบอกให้อันนี้ขอต่อราคาได้ไหมไม่ได้ครับเขากำหนดมาแล้วอย่างของผมเนี่ยมันเป็นสินค้าตามชาวบ้านครับมาคุยกันมาปรึกษากัน บางทีก็ได้สินค้าก็มีครับมีนะครับ ยอมขาดทุนนะครับเพื่อที่จะ บางทีก็ไม่ใช่ถึงขนาดยอมจนถึงขนาดไปขาดทุนขนาดนั้นครับแต่ว่าอันไหนที่พอช่วยเหลือกันได้ เขาสั่งมากอ่ะพอลดให้กันได้ถ้าสั่งน้อยก็คิดลดให้ไม่ได้เท่านั้นเนี่ยก็แค่ประมาณนี้แหละครับ นั่นเลยครับ ก็จะทำคลิปออกมาให้พี่น้องดูเรื่อยๆครับจะทำพูดให้ฟังเรื่อยๆนะครับว่าสินค้าอะไรก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทำจนกว่า เขาทำได้ผมก็ต้องทำได้ครับเขาทำแบบไหนได้ผมก็ต้องทำได้ครับเพื่อ ธุรกิจของตัวเองเพื่อชีวิตของตัวเองนะครับ แต่ว่าก็งูปลาปลานะครับทำไปเรื่อยๆพูดถูกบ้างผิดบ้างนะครับ วันนี้ก็จะขอลงไล่ก่อนนะครับเอาเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาทำใหม่วันนี้อยู่ในมุมรถ6ล้อนะครับ ก็ฝากด้วยครับเพจสมภูมิค้าอิฐมอญแดงนะครับผมมี3เพจ4เพจแต่ว่าเพจเข้าเพจไหนได้ก็ เอาเห็นว่าอยู่ด่านเกียนแล้วกันเนาะมีหลายเพจอยู่เหมือนกันครับสมภูมิค้าอิฐมอญแดงอิฐมอญแดงโคราช อิฐมอญ ขายดีโอ้มีหลายครับอิฐมอญด่านเกียนนะครับขายดีครับแต่ว่าอยู่ด่านเกียนครับมีหลายเจ้าอยู่ครับเข้าไปเจ้าไหนซื้อเจ้าไหนก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่พิดกันกันครับคืออย่างน้อยได้เข้ามาอุดหนุนนิดเดียวนี่ผมก็ดีใจแล้วครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ว่ายังรักและ ชื่นชอบสินค้าของคนบ้านเองนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยครับฝาก กดติดตาม ฝาก กดติดตามเพจผมด้วยเข้ามาแล้วกดติดตามไม่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมนะครับถ้าชอบกดแชร์กดไลค์ให้ผมนะครับขอบคุณมากครับ